ขอต้อนรับทุกคนเข้ามารับใช้ประเทศชาติ กองทัพอากาศมีความจำเป็นต้องเตรียมความพร้อมของบุคลากรทางการแพทย์ให้เพียงพอ รับมือกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน จึงต้องเรียกกำลังพลสำรองเพื่อปฏิบัติราชการในภารกิจที่จะต้องใช้ความรู้ความเชี่ยวชาญเป็นการเฉพาะ ในการสนองภารกิจของรัฐบาล ซึ่งทุกคนถือได้ว่าเป็นบุคลากรที่มีความสำคัญยิ่ง ที่จะเป็นพลังในการขับเคลื่อนและร่วมปฏิบัติภารกิจกับกำลังพลประจำการ เพื่อให้ภารกิจทั้งหลายประสบผลสำเร็จตามความมุ่งหมาย ผมขอขอบคุณทุกท่าน ที่ได้ความร่วมมือ และเสียสละเพื่อกองทัพอากาศและประเทศชาติ ผมเชื่อมั่นในศักยภาพของทุกคนว่าจะสามารถตอบสนองภารกิจต่างๆ ที่ได้รับมอบหมายได้อย่างมีประสิทธิภาพ พวกเราทุกคนจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกัน ด้วยจิตวิญญาณของอดีตทหารอากาศทุกท่านนะครับผมผู้บัญชาการทหารอากาศ รู้สึกซึ้งในน้ำใจของพวกท่านทุกคน ว่าเป็นเลือดสีเทาของท่านยังเต็มอยู่เต็มร่างกาย เต็มจิตใจ เพื่อนข้าราชการสายการแพทย์ด้วยกันทุกคนที่ทำงานอยู่ในทุกวันนี้ ต่างเหน็ดเหนื่อยทุกคนเห็นใจ นะครับเพราะฉะนั้นการที่ท่านมาช่วยอีกแรงหนึ่งถือว่าเป็นกุศลสำหรับตัวท่านเองอย่างยิ่ง ผมขอขอบคุณ
ผมอยากให้ภาพนี้เป็นภาพที่สมบูรณ์ที่สุด เป็นหนึ่งในภาพสำคัญนะครับ เป็นกำลังใจให้กับคุณหมอชาติทุกคนครับดังๆนะครับ ไม่รู้ว่า โอกาสข้างหน้า กองทัพอากาศ จะต้อง ท่านผู้บัญชาการก็เข้าไปทักทายผมต้องขอขอบคุณ
ก็เป็นทหารโดยกำเนิดเลยตั้งแต่ปีหนึ่งนะครับก่อนที่จะมาอยู่กับกองทัพซึ่งจากวิทยาลัยแพทยศาสตร์เนี่ยเขาก็แยกมาอยู่ทั้งกองทัพบกกองทัพเรือและกองทัพอากาศผมก็อยู่ในส่วนของกองทัพอากาศนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็ได้ลาไปศึกษาต่อในต่างประเทศก็เลยทำให้ไม่ได้รับราชการต่อนะก็จริงๆแล้วเนี่ยในส่วนตัวแล้ว ยังคงออกไปปฏิบัติภารกิจเพื่อชาติก็คือยังคงออกหน่วยตรวจชาวบ้านในถิ่นทุรกันดารมาเกือบยี่สิบปีแล้วครับที่ผมทำอยู่ตอนนี้นะครับถึงแม้จะเป็นงาน อยู่ในโรงพยาบาลเอกชนแล้วก็ คลินิกส่วนตัวก็จริงแต่เราก็ยังออกไปในส่วนของของของการทำเพื่อเพื่อประชาชนอยู่ตลอดเวลานะครับปี โดยที่ โดยที่เรากำเนิดจากกองทัพนะฮะ ตั้งแต่เริ่มตั้งแต่เรียนปีหนึ่งเลยตั้งแต่การเป็นนักเรียนเตรียมทหารรุ่นที่ยี่สิบเจ็ดแล้วก็มาสู่วิทยาลัยแพทย์พระมงกุฎเนี่ยจนมาร่วมงานกับกองทัพอากาศเนี่ย ผมคิดว่าตอนนี้ ยังไงก็ตามนะครับ ความรู้สึกของการเป็นทหารมันยังอยู่ในร่างกายเราอยู่ตลอดเวลาอยู่ในตัวเราตลอดเวลานะจิตวิญญาณของความเป็นทหารก็ยังมีอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อถึงวันที่ชาติต้องการความช่วยเหลือในสายอาชีพแพทย์ผมคิดว่ามันก็เป็นเวลาที่ ผมควรจะออกมาช่วยเหลือประชาชนช่วยเหลือกองทัพนะครับมันเป็นเกียรติมันเป็นความภาคภูมิใจถึงแม้เราจะทำไม่ได้มาก หรือมากน้อยแค่ไหนก็ตามแต่อย่างน้อยขอมีส่วนร่วมที่จะช่วยกับกองทัพในให้ผ่านวิกฤตนี้ไปให้ได้
ท่านนะครับ ก็คงภูมิใจและเป็นเกียรตินะครับ ที่มีโอกาสได้กลับมารับใช้กองทัพอากาศอีกครั้ง
อืม
ก็ทันทีที่ได้รับคำสั่งเรียกก็ยินดีครับเคลียร์งานต้นสังกัดที่ผู้อำนวยการโรงพยาบาลที่ทำงานอยู่ก็พร้อมยินดีที่จะให้ตัวมาช่วย น่าจะอยู่ในเลือดของ กองทหารอากาศทุกคนอยู่แล้วครับ
อืม
ในแง่ของการทำงานไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนครับของประเทศไทยเราก็เป็นหมออยู่ดีก็คือไม่ว่าจะอยู่ที่นี่อยู่ในกองทัพอากาศหรือว่าอยู่นอกกองทัพอากาศเพียงแต่ว่าเมื่อเราออกจากกองทัพอากาศไปแล้วแล้วไปอยู่ในสถาบันอื่นเมื่อกองทัพอากาศเรียกหรือว่ามีภาวะฉุกเฉินในสถานสถานะปัจจุบันกองทัพอากาศเรียกก็ต้องมาครับคำถามไม่ไม่มีคำถามเมื่อเรียกก็ต้องมา
อืม อืม
ก็มันมันอยู่ในสายเลือดของเราอยู่แล้วเมื่อถึงเวลาเรียกก็ต้องมาเมื่อมีความสำคัญอย่างนั้นนะครับ
อืม อืม
แล้วก็ในส่วนของงานที่ทำอยู่ปัจจุบัน
อืม
ก็ส่วนตัวผมทำอยู่กับ โรงพยาบาลเอกชนก็ที่ทำงานก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีเพราะว่าพอแจ้งว่าทางกองทัพอากาศเรียกตัวเราเข้ามาช่วยงานในลักษณะนี้เนื่องเนื่องจากว่ามันเป็นภารกิจที่ทำเพื่อชาติ
ค่ะ
ที่ทำงานก็พร้อมที่จะเคลียร์ในเรื่องของงานที่เราทำประจำให้คือเพื่อนที่ทำงานก็ช่วยกันในการที่จะเคลียร์เรื่องของเวรครับ
อืม
พวกเราช่วยปรบมือให้เป็นกำลังใจให้คุณหมอทั้งห้าสิบท่านครับ
คุณหมอที่อยู่ด้านหน้าผมทั้งห้าสิบคนนี้วิธีการที่